ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคกราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาลง rank กันนะครับวันนี้ผมจะหยิบฮีโร่อย่าง The Flash มานะครับ The Flash ป่านะ โอเคมาเนี่ยเราเข้าเกมมาก่อนนะครับ ครับเราก็จะหยิบThe Flash มาฟาร์มป่านะครับ ซึ่งวันนี้ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ผมจะลอง แนะนำดูว่าThe Flash ป่ามันเล่นเป็นยังไงนะ ซึ่งในช่วงที่เขาปรับ patch มา หลังๆนี้ The Flash เมื่อก่อนมันเขาจะหนับ เขาจะนิยมหยิบมันไปเล่นเลนกลางนะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ละ เอา The Flash มาฟาร์มป่าน่าจะรุ่งกว่านะครับ มันค่อนข้างฟาร์มเร็วกว่าเนาะ แล้วก็เอาจริงๆตัวมันก็ถือว่าเป็น ฮีโร่ Assassin Mage ป่าที่แบบแก้ทางได้หลายตัวนะ ยิ่ง carry ขาตายอย่างนี้ ยิ่งแบบซาต้านี่ผมว่ามันก็แก้ทางซาต้าได้ดีเหมือนกันนะ เพราะเป็นฮีโร่ที่มี Ultimate Skill ที่ ถ้าสมมติซาต้ามันบินใส่เรา แล้วมันสมมติอาจจะเก็บ stack 3 stack 4 stack 5 ก็แล้วแต่ แต่พอมันบินปุ๊บเราสามารถเปิด ulti แล้วก็รอซาต้ามันลงได้เลย พอตอนมันลงปุ๊บมันจะโดน The Flash รวบแล้วก็ The Flash จะต่อยแล้วก็ตาย เห็นอย่างนี้มันก็เป็น mage นะครับ ซึ่งการโจมตีของมันก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ สวยครับ Allain เรามาเก็บ วิลล่ามันแหลมพอดีเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่แบบเป็น mage assassin ที่แก้ทาง carry ได้หลายตัว แล้วก็ซาต้านี่ก็แก้ทางได้นะครับ ถือว่าน่าหยิบมาเล่นเลย ถ้ามีโอกาสนะ ลักษณะการเล่นมันไม่เล่นไม่ยากครับ ก็คือ skill 1มีการแบบพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็พุ่งกลับมาเนาะ แล้วก็ skill 2แล้วก็ยับหมัดรัวเข้าไป แล้วมันจะมีในเรื่องของ passive ที่มันจะเก็บเป็น stack ในการวิ่งของมันนะครับ ซึ่งถ้ามันเก็บแล้วถึง stack ครบ 10 เมื่อไหร่มันจะสามารถพุ่งเข้าไปต่อยได้นะ Ultimate Skill ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือ รวบศัตรูที่อยู่ในวงของตัวเอง แล้วก็ stun เขาไปด้วยแล้วก็มี damage นะ ก็ถือว่าดีเลยครับสำหรับ The Flash เดี๋ยวผมต้องขอไปช่วยเพื่อนก่อนนะทันไหมว่าไม่รู้สิอย่าไม่ได้ ติดอย่างเดียวตอนนี้มันมีวีล่าไง ถ้าวีล่ามันล็อกผมนี่ผมก็กลับยากเหมือนกันนะ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ผมต้องได้ประมาณนี้ก่อน สำหรับเซตของผมก็จะออกประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของดาบฟาร์มเวทเนาะ แล้วก็มีกระทาเจาะเวท แล้วก็มี ในเรื่องของไอตัว ดูดเลือดเวทมาด้วยนะ เพราะว่า คิดว่าน่าจะเหมาะกับ The Flash เพราะว่า The Flash มันเป็นตัวที่ ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน team fight เยอะครับ แล้วบางทีมันกลับมาก็กระอักเลือดเหมือนกันนะ เพราะมันต้องไปอยู่ในวงแบบ วงที่เขาอยู่ไง เฮ้ย น่าจะได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมจะต่อยแต่ว่าไอ้นั้นน่ะ ผมไปเก็บ stack วิ่งไม่ครบทีเลยพุ่งไปต่อยซิลไม่ได้เสียดายจัง ซิล patch นี้ คนก็หยิบมาลง rank บ่อยนะครับ แต่แบบ จริงๆนะ มันก็เล่นได้ มันเล่นง่ายขึ้นนะซิลแล้วมันก็ปรับดีขึ้นด้วย แต่ว่าคนที่มาเล่นก็ ไปเก็บชั่วโมงบินมาก่อนนะครับ ผมขอแนะนำเลยว่าคนที่เล่นฮีโร่ตัวไหนก็ตามนะครับ ที่ ลิอาจจะมาเล่นหัดเล่นใน rank นะ อย่าหาทำเด็ดขาด คุณมาไต่ rank อ่ะนึกออกไหม คุณต้องหาตัวที่คุณสามารถเอาชนะและเก็บดาวได้สิ คุณจะมาหัดใน rank ทำไม ถ้าหัดใน rank ได้ครับ ถ้าคุณเล่นได้ไม่ว่า แต่ถ้าเล่นไม่ได้งั้นอย่าหาทำ คือแบบเสียอารมณ์เปล่าๆ เจอบ่อยมาก ยิ่งซิลก่อนอันนี้ผมเจอมา 2-3 ตาแล้ว คือเล่นไม่ได้เลย แล้วก็แบบเอามาลง rank ทำไมไม่รู้ ถ้าเล่นไม่ได้ก็อย่ามาเล่นดีกว่าผมว่าอย่างนี้ ไปเล่นโบทธรรมดายังโอเคกว่าอีก โอเค รวบครับ สวย แต่ไม่มีใครเข้ามา ถ้าจังหวะเข้ามาเมื่อกี้พอรวบ ได้แล้วเพื่อนซ้ำนะครับจะดีมาก แล้วก็ตัวพลังแฝงผมจะเอาตัวของ ไอตัวชิล นี้มานะครับว่ามันจะช่วยในเรื่องของเวลา team fight อะไรจะดีมากเลยนะ จะทำให้ตัว The Flash มัน แบบเหมือนมีเกราะอีกชั้นหนึ่งเนี่ยไอชื่ออะไรนะไอซาเคต Protection โอเค เนี่ยเจอวีล่าอย่างเงี้ยอู้หืมซิล โอ้ ได้เพื่อน รอของกันก่อน ที่จริงเดี๋ยวนี้วีล่า มันก็ยังเอามาลง rank ได้นะครับ แต่รู้สึกผมไม่รู้ว่ามันก็ไม่ได้โดน nerf เลยนะ แต่ตัวมันรู้สึก ไม่ได้ เล่นง่ายเหมือนเมื่อก่อน ก็เลยรู้สึกว่าแปลกๆแล้วตัว เหมือนกับตัววีล่ามัน เล่นยากกว่าเมื่อก่อนนะ ถ้า ให้เทียบระหว่างวีล่ากับควิกซี่ ผมว่าหยิบควิกซี่มาเล่นดีกว่า skill หมู่ด้วยนะ แล้วมี stun ยกสูง วีล่ามันต้องอาศัยความอะไรนะ damage เฉพาะตัวค่อนข้างสูงแล้วตัวมันต้องเกิดด้วยถ้ามันเกิดไม่ได้ มันชุดเดียวมันก็ไม่ตาย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมช่วยนี้ก่อนประมาณทั้ง3เลยเนี่ย แต่ตาเนี่ยผมว่าผมแอบเล่นยากเพราะมันมีตัว วีล่านี่แหละ ความน่ารำคาญของเวลาตัวที่เวลาเราเล่นตัวล้วงอะครับเราจะเจอ mage หรือว่าตัวไหนก็ตามที่มันมี skill จับนี่โคตรน่ารำคาญเลย โอเคผมได้ดาบฟาร์มมาก่อนแล้วนะครับจริง shutdown ซิลไปได้ก็ดี ครับ ต่อไปจะออกเป็นตัว มงกุฎเพิ่มพลังเวทก่อนนะครับก็จะเพิ่มพลังเวทให้กับ ตัว The Flash หน่อยให้มี damage สักนิดนึง เดี๋ยวชิ้นที่4ผมน่าจะออกเป็น ตัว ดูดเลือดไปเลยหรือว่าจะออกเป็น หน้ากากเจาะก่อนแล้วดูสถานการณ์ก่อนนะ มังกรให้เพื่อนก่อนครับเล่นฟาร์ม ที่ดีต้องเอาของให้เพื่อนด้วยนะครับ แต่ถ้าแพทหน้านี้น่าสนใจนะถ้ามันจะปรับได้ไหม ไม่ได้ผมใช้ ulti เร็วไปหน่อยวะ โอเค หรือว่าไปซื้อเวลาให้เพื่อนนะ <laughs> โอ้โหเกือบไป ผมใช้ ulti เร็วไปหน่อยเมื่อกี้ ฟาร์มไปก่อนครับเราต้องการตังค์ด้วย ผมใส่แบบเป็นเวทแวมไพร์มาหน่อยนะเวลาเคลียร์ creep อะไรมันจะ ช่วยในเรื่องของ เลือดจาก creep ที่เด้งมาด้วยเราได้ดูดเลือดไปในตัวได้นะแต่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมไม่ได้จะใส่เป็นสาย speed ทั้งหมดนะครับผมจะใส่แบบผสมผสมกัน เพราะส่วนมากรูนเวทอะไรนี่ผมก็จะพยายาม ใช้อย่างเงี้ยให้เกือบกับทุกตัวเพราะว่ามันก็เมจมันไม่ได้ต่างกันมากผมว่า ก็เลยใช้แบบเดียวกันซะเกือบส่วนใหญ่ ก็ damage มันก็จะมีพวกเจาะเวทดูดเลือด อะไรพวกนี้เพิ่มพลังเวทเพิ่มความเร็ว จะใส่คละกันซะส่วนใหญ่มากกว่า คิวก่อน ต่อให้ใส่ค้าครับแค่นี้ก็ แรงอยู่นะ แต่ต้องรอของอีกสักหน่อยสำหรับ The Flash ไปสวยครับนี่ไง มันมีประโยชน์นะเวลามา stun หมู่อ่ะผมว่าผมชอบมากกว่า สวยครับรวบมาได้ Allain เก็บงานหน่อย yes เฮ้ยจับดีนะไอตัววีล่าไหม โอเคครับเรามาเวทปลาฝั่งนี้ก่อนนะ buff เกิดแล้วยี่ไปเอา buff ปูของเขาก่อนเลย ได้ไหมโอเคเพื่อนเอา buff blue ได้แล้วครับอ่ะเห็นตัวรถยังไม่เข้าไปที อุ้ยเดอะซิลเกือบโดนเดอะซิลว่ะ <laughs> เอาเดอะแฟลชกับซิลมารวมกันแล้วตายเถอะ เว้นต่องไปก่อกวนมันสักหน่อยสิ โอ้จะเอาจนได้เลยเว้ยมึงเปิด ulti นี้ก่อน บุกมา3คนเลย โคตรน่ากลัว ก็มันจะมีในเรื่องของมังกร buff มังกรนะครับแล้วก็ buff Dark Slayer ที่จะปรับใหม่นะ คลิปนี้ลงก็ไม่รู้จะปรับหรือยังแต่ก็น่าจะยังเลยเนาะ มันเป็น buff ที่ผมว่าสาย carry น่าจะถูกใจ buff มังกรที่ดูจากคร่าวๆมันจะมีในเรื่องของ การ buff เป็นพลังเหมือนพลังสายฟ้าแล้วก็ แล้วแต่นะครับเป็น buff พลังโจมตีก็ได้หรือว่า buff เป็นโล่ป้องกันให้เพื่อนก็ได้ ประโยชน์ นี่สำหรับสายพวก carry อะไรกับ mage เลยผมว่าน่าจะมีประโยชน์เยอะเลย ที่จริง patch นี้ mage แต่ละตัวจริงๆก็แอบแรงด้วยนะครับเพราะว่ามันเรื่องของ ตัว พวกไอ้เกาะเวทโดน nerf ไป เยอะอยู่เหมือนกันนะ mage patch นี้จริงๆก็น่าจะแอบ เฉิดฉายได้อยู่จริงๆเนี่ยการแข่งขันทุกคนมีดูไหมครับก่อนหน้านี้ มีหลายตัวมากเลยที่ผมอยากหยิบมาเล่น แข่งขัน ในโปรลีกที่ผ่านมานี้เขาเพิ่งแข่งกันไป มีตั้งแต่ตูเลนปาก็น่าสนใจนะแล้วก็เอลสุนี่จริงเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเล่นเอลสุ ให้ดูกันว่ามันควรจะเล่นยังไงอย่าลืมนะครับเอลสุมันก็ถือเป็น carry ที่ คุณต้องเล่นเป็นอีกอย่างหนึ่งด้วยนะไม่ใช่ว่า step เล่นเป็นแล้ว มันจะไม่ดีอะไรนะแต่เล่นเป็นในที่นี้คือคุณต้องเดินเกมเป็นต้องรู้จักการยิงระยะใกล้ของมันด้วยนะไม่ใช่เอะอะอะไรคุณจะต้องยิงแต่ skill 2ไม่ค่อยมีประโยชน์ มันยิงได้มันต้องมีจังหวะที่แบบมันอยู่ในนอกระยะจริงๆแล้วเราก็ยิงเพื่อแบบ จังหวะสุดท้ายอย่างนั้นนะผมว่าจะดี ถ้าแม่งบางคนเล่นไม่เป็นจริงๆหาโอกาสไปยิงแบบ ยิงแต่ skill 2ไม่ยิง ปกติกับเพื่อนบ้างงั้นคือ ไม่มีประโยชน์ครับ คุณต้องยิง skill ปกติไปมั่งเอลสุ ว่าของเซตของมันก็แรงอยู่ โอเคก่อนจะเอลสุมาเดอะแฟลตก่อนครับตอนนี้ซิลนี่ก็จะเอากับผมจังเลยนี่ พยายาม เชิงดูเกมไว้ก่อนครับอย่าพึ่งอันนั้นไปก่อน ค่อนข้างส่ง04เนาะ โอเคเอาวีล่าคิดเหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวผมออกเจาะแทงมานะครับเจาะเวทมันจะเจาะแทง โอเคทันไหมทันใครบ้างไหม ไอ้ช้าไอ้ ช้างมันมีอันนั้นไงล้างฐานะเมื่อกี้ แล้วยังได้มาก่อนครับโอเค เนี่ยวีล่าเนี่ยเกลียดมากเลย ผมก็รู้ว่ามันค่อนข้างยากนะถ้าแบบไม่โถมมันเข้าไป วีล่า มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างที่แก้ทางมันได้คือถ้าเราจริงๆ ต้องแยกให้มันออกมาหรือไม่ก็เราต้องโถมเข้าไปแล้วเอามันก่อน ไม่งั้นแบบ มันจะเล่นยากแล้วยิ่งถ้ามันจับ ตัวบางๆได้แล้วโดนคอมโบไปชุดหนึ่งนะค่อนข้างน่าปวดหัวเลย เข้ามาไหม โอเคมามังกรก่อนก็ได้ครับระหว่างรอ ปึ๊บ งามโอเคครับหน้ากาก ออกมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ห่างกันมากครับยังถือว่าเกมยังไม่ได้นำขนาดนั้นที เขาค่อนข้าง ดักพุ่มได้ค่อนข้างแบบ โอเคอยู่นะ แต่หลักๆนี่มันจะมีนั่นแหละไอ้พวก วีล่ากับ ช้างแล้วก็ไวโอที่ชอบดักกันอยู่ ผมต้องรอให้ใครใช้ต้องรอให้คนเข้าไปก่อน ผมจะได้แบบใช้ในเรื่องของ พวกอันติ พวก skill ใส่มันได้นะเอ๊ะจับทันไหมซิลอยู่ไหนวะ เอ๊ะไม่ได้ละ โหมันดักอยู่เต็มเลย อือหือ มันโถมเข้ามาทีเดียวหมดเลยเนาะ ดีเพราะ Allain เรายังเก็บงานได้สวยอยู่นะครับ แล้วก็อีกอันอีกตัวหนึ่งตัวเลนป่าก็น่าสนใจนะเพราะว่า อย่างที่บอกครับก็ในเรื่องของพลังพวกพลัง ของเกาะพันเวทอ่ะมันลดลง ทำให้ skill ของพวกยิ่งตูเลนอ่ะ พวกนักแข่งอ่ะหยิบไปป่ากันบ่อยมาก ต้องรอมาสักทีเดียว ได้อยู่นี่ครับ เฮ้ยซิลมันไปไหนวะเมื่อกี้ โอ้โหมันมีอันตินี่พอดีอ่ะเสียดายจัง ไปไล่ทันไหมวีล่า ปล่อยไป เอา dark ดีกว่ามา ต่อยหมัดรัวไป ลองมาฝึกเล่นกันได้ครับ The Flash ผมว่าเล่นไม่ยากเลย การเข้าออกอะไรมัน เข้าใจได้ไม่ยาก แค่หนึ่งเข้าไปต่อยรัว แล้วก็ถ้าไม่ดีก็ถอยมาเลยวิ่งถอยมา ulti ก็ใช้ skill 1ไปก่อน แล้ว skill 3ค่อยเข้าไปในจังหวะที่แบบมันอยู่กันเป็นกลุ่มนะ แล้วจะได้เปรียบมากถ้าทำใน พื้นที่ที่ค่อนข้างแบบเนี้ย ถ้าอยู่อย่างเงี้ยอยู่แคบๆอย่างเงี้ย เราเข้าไปแล้ว ulti มันจะดีมาก รวบได้ทั้งหมด ใช้ในพื้นที่แคบได้ดีครับสำหรับ The Flash ulti มัน ซิลอยู่นี่นะครับ แต่ข้างบนเราสามารถไปได้เลยตอนนี้ โอเค สวยครับไฮยาเตะเราล้วงดี แต่ โอ้ เดี๋ยวแลกมากับชีวิตเพื่อนตรงเนี้ยคุ้มไหมเนี่ย โอ้ มันแยกกันอย่างนี้ แย่เลย ดีนะผมยังเก็บช้าง เอ้ย เก็บวิลล่ามาได้ ผมไปช่วยเขาได้ไหม ลองดูสิ อย่าไม่ได้ว่ะ มาช้าไป ขอโทษทีไฮยาเตะ เราก็ไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่เมื่อกี้ ช้างว่ะ ไหวไหม ได้อยู่นะถ้าช้าง มันไม่มี damage ที สวย แต่ถ้าช้างถ้าออก damage แล้วก็เป็น damage เวทแล้วไปล้วง ก็น่าจะน่าสนใจอยู่นะครับ มันค่อนข้างแรงเลย 04ครับทีม ล่ามา มันใช้ไม่โดนว่ะเมื่อกี้ ได้ไหมวีล่า โอ้ยมันยังรอดไปได้อีกว่ะ โอเค ได้ไหม ดีนะผมมีไข่มังกรดีแม่งเลยรอดมาได้ จัดการได้2ตัวครับ มีวีล่ากับตัวของกิวกอดนะ ซิลไปไหน ไม่เห็นซิลที ดาร์กเหรอ ดาร์กก็ได้นะ รอบล่าสุดเพิ่งใช้ไป มา ulti ไปก่อนผมจะได้แบบ หาเรื่องดูดเลือดไปในตัว ไม่เป็นไร มันรี cooldown ไม่นานมากเท่าไหร่ครับ20กว่าวิเอง เดี๋ยวคลิปนี้ดีกว่า ดูดเลือดไปด้วย บีดฟอร์ส ค่ายของ DC skin ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ ไว้อย่างมากก็ตัวหนึ่งก็มีแค่ 2-3 skin เอง อู้ แรง เอ๊ะ ทำไมมันไม่ค่อยแรงวะ โอ้ซิลไปเอาไฮยาเตะฝั่งเราแฮะ ก็ยังเป็นตัวที่ก็น่าแบนอยู่นะครับ พวกไฮยาเตะ พวกทอนอะไร แครี่ ไฮยาเตะก็ดีนะ ผมว่ามันเป็นตัวที่ สามารถแบบ เอาตัวรอดได้ ซึ่งดีมากสำหรับ carry ที่ ถ้าเราไม่ได้มีตัวแท้งหรือว่า support ดีๆสักคนการที่เราสามารถหนีได้มันก็เป็นการ save ชีวิตเราได้ดี โอ้โห เอ๊ะผมไม่โดนสตันหรือว่าเมื่อกี้ แต่คิดว่าเหมือนจะโดนนะ แต่ก็ไม่โดน โอเค ต้องถอยมาก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ ผมแอบอุ้งจ้า นาจังหวะที่ไอ้ไวโอกำลังยิงสวนมาพอดีเลย เนี่ยครับ มันเป็นตัวที่แบบต้องเข้าไปหาตีนะ แป๊บเดียวแม่งคือเลือดลดพวบๆเลย อ้อไม่ได้ โอ้เช็ด อ่ะ วิ่งหนีด่วนเนี่ยมีตายเกิดดีนะว่าซื้อตายเกิดมา เอาเป็น อะไรต่อดีวะ เอาเป็นเคียวดีกว่าผม กันตายให้เดอะแฟลชอีกรอบ เกมมันถือว่าค่อนข้างตึงอยู่นะครับ เราไม่สามารถจบ ได้นะ ในฝั่งนู้น จบยาก แค่จะดันเขาอย่างนี้ยังหาเรื่องดันไม่ได้ที เฮ้ยซิลกับ Allain เราไหวไหม เลือดคีฟไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคีฟไปในตัว อย่าไวโอเราก็มีตายเกิดว่ะ วีล่าก็ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมในวีล่า เอามา ไหนๆก็อยู่แล้วรวบให้หมด แต่เมื่อไหร่ล่ะ <laughs> โอ้โห ไวโอ อุตส่าห์กลิ้งมาแม่ง มันแต่ซิลแม่งก็ล่อซื้อแล้วของเราแม่งก็ล่อซื้ออีกที นี่จะดาร์กตัวที่3มั้ยเนี่ย ยังแบบดันฝั่งนั้นไม่ได้สักที เสียดายเมื่อกี้แบบทีมเราเก็บ4ไปได้แล้วครับ แต่ว่า เรายังหาแบบ จังหวะไปจบ ดันขึ้นไปไม่ได้ที ยิบมันไม่เดินไป โอเค เรียบร้อยจ้า โอเค ผมน่าจะได้เงินพอแล้ว โอเค มาเอาเป็นตายเกิดใหม่นะ นี่รอบสุดท้ายแล้วสำหรับตายเกิด ทั้งหมดนี้ก็คือต้องออกเคียวไม่ก็พวกอาร์กติกช่วยไว้ละ เฮ้ย สวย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  รวบซิล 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 เกาะผมเด้งมาจากไหนวะอยู่ดี <laughs> อุ้ย ตายอีกแล้ว มีตายเกิดเว้ย อยู่ดีเมื่อกี้เกาะเด้งขึ้นมา เด้งมาจากไหนวะ อ่ะเอา ล็อกชิลมาก่อนมา ต่อยเข้าให้อีกตัว อือหือ ยังจนได้นะเนาะ เฮ้ย Allain เรา Allain เว้ย Allain จบได้จบได้ตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมตีป้อม นี่โอกาสทองมาแล้วแบบเหลืออยู่นิดเดียวเย้ โอเคก็ พอได้อยู่ครับสวยงามกระเทียมเจียวตามท้องเรื่อง ช่วงนี้แบบว่า rank คอนถ้าโซโล่ขึ้นนี้ โซโล่ขึ้น rank ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะต้องจริงๆถ้ามีเพื่อนดีสักคนนี้น่าจะดีมาก โอเคครับผมได้ MVP ได้แก่ไฮยาเตะนะโอเคกดถูกใจเพื่อนครับเล่นดีทุกคนแต่นั่นแหละจบช้าไปหน่อยไม่เป็นไร โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่น The Flash เนาะก็แก้ทางได้หลายตัวเลยแครี่ขาตายอะไรเอ่ย แล้วก็พวกซาต้าก็แก้ทางได้ดีนะแต่มันจะแพ้แค่พวกที่เป็นตัวจับแค่นั้นแหละอย่า หาจังหวะเข้าดีๆหน่อยแล้วกันนะครับฟาร์มเร็วครับแล้วก็ damage ถึง เราหยิบไปเล่นกันได้แก้ทางได้หลายตัวนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you ครับผม